ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มาถอยรถทางร้าน Honda เพชรบุรี JKH เจียมกิมฮะของเรานะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะนำรถออกไปใช้บนท้องถนนเนี่ยเราก็มีข้อดีของการขับขี่ ห้า ประการมาแนะนำนะครับ ลูกค้า นี่นะครับอ่าก็คือข้อดีขับขี่ปลอดภัยไม่เสี่ยงนะครับ ลูกค้ามีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสวมหมวกกันน็อกล็อกใจเธอนะครับ ก็คือสวมหมวกกันน็อกนะครับล็อกสายรัดคางนะครับ เพื่อช่วย ลดความรุนแรงของ การเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือลดความเจ็บปวดอะไรพวกนี้เนาะอ่าครับข้อสองนะครับไม่ซิ่งก็ขิงได้นะครับ ก็คือมี limit นะครับ ไม่บิดเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้อที่สามนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเฟี้ยวได้ใจนะครับ ก็คือเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก่อนเปลี่ยนเลนนะครับ ในระยะทาง สามสิบ เมตร ทุกครั้งนะครับ ที่เราต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเนาะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ ร่วมใช้ทางนะครับอ่าต่อไปข้อสี่นะครับ ขี่ห่างไว้ใจไม่ห่างเธอนะครับ ก็คือ แนะนำนะครับเวลาลูกค้าขี่รถเนี่ยควรมีระยะห่างก็คือรักษาระยะเบรกนะครับ ประมาณ สอง วินาทีนะครับ ก็เพื่อช่วยเพิ่มระยะเบรกนะครับ และไม่ เกิดอุบัติเหตุนะครับ แก่ตัวลูกค้าเองนะครับ แล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ต่อไปนะครับข้อ ห้า ขี่ไม่ดื่มแฟนปลื้มเวอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นกฎหมายด้วยเนาะถ้า เราเมาแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือจะผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำว่าไม่ควรดื่มสุรานะครับ ในขณะใช้รถใช้ถนนนะครับ เพื่อความ ปลอดภัยของตัวลูกค้าและความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้ทางนะครับ ก็จะมีทั้ง ห้า ข้อนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าลูกค้าสามารถทำได้ทั้ง ห้า ข้อนี้ ลูกค้าจะสามารถขับขี่ แล้วก็ใช้รถได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ